สวัสดีค่ะ คุณอูจาก GellyFit Thailand นะคะ วันนี้เราจะมาทำลวดลายสไตล์ Jellyfish นะคะวันนี้นะคะจะเป็นลวดลายสำหรับการทำลาย mermaid หรือว่าการทำเปลือกหอยนั่นเองนะคะ มาลองดูนะคะว่าทำยังไงเอ๊ะตัวเปลือกหอยของเราจะขึ้นนูนสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรา ลองไปชมในคลิปกันได้เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะเข้าไปชมในคลิปนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งถูกใจไว้ให้กับเราด้วยนะคะ เพื่อ รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้ติดตามแล้วก็ไม่พลาดด้วยค่ะ
เราจะเริ่มต้นที่ลายแรกของเราเลยค่ะ เป็นเทคนิคการทำลาย mermaid หรือว่าลายเปลือกหอยนั่นเองนะคะ โดยการใช้ตัว Miracle Film ของเราในการตกแต่งลวดลายนะคะ ให้มีความใสนะคะ แต่ว่าทุกคนอาจจะข้องใจว่าเอ๊ะการทำลายนูนๆแบบนี้ทำยังไงนะนะคะ วันนี้เราจะมาบอกเทคนิคนะคะ กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็พิเศษเลยค่ะ วันนี้เป็นนางเอกของเรานะคะ ก็คือจะเป็นคอลเลคชันโซพุงนะคะ เป็นเนื้อสีสำหรับการทำลวดลายไม่ว่าจะเป็นการทาหรือว่าลวดลายต่างๆนะคะ แล้วก็ของเราเนี่ย มีคอลเลคชันใหม่เข้ามาด้วยนะคะ ของเราโซพุงแรกเนี่ยจะเป็น เอส พี นะคะ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์สาม นะคะ เดี๋ยวครูจะค่อยๆเปิดให้ดูนะคะ ซึ่งนะคะคอลเลคชันแรกของเรานะคะ มันจะเป็นเนื้อสีเป็นมุกๆนะคะ เอส พี ศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะเป็นเหลือบอมสีส้มแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็คือจะเป็นสีสไตล์แบบว่าเป็นมุกนะคะ ซึ่งเป็นมุกละเอียดนะคะ ปกติเราจะใช้ในการขัดบนหน้าเล็บใช่ไหมคะ ที่เป็นผงๆ แต่วันนี้นะคะ ก็คือ GellyFit ของเขาออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ เป็นรูปแบบขวดนะคะ ทาบนสีที่เราอยากได้ อย่างเช่นเราอยากเปลี่ยนเป็นสีชมพู แล้วก็ลองทาพื้นสีชมพู แล้วก็ทาทับด้วยโซพุง ก็จะได้สีหลากหลายอย่างที่เราอยากได้นะคะ แล้วก็เป็น เอส พี ศูนย์สอง ค่ะ ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ นี่นะคะ จะเห็นเป็นผงมุกเหลือบสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอส พี ศูนย์สาม ค่ะ ของเรานะคะจะเป็น ตัวนี้จะเป็น glitter นะคะ ที่มีเม็ดผสมทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการทำลวดลายกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ครูก็จะใช้ตัว เอส พี ศูนย์หนึ่ง นะคะสำหรับการทาพื้นนะคะ คือตัวนี้นะคะ ลวดลายจะเป็นแบบนี้นะคะ ขออนุญาตซูมเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะคะ เราจะมาเริ่มวิธีการทากันเลยนะคะ การทาสีของเรานะคะ GellyFit เราจะบอกเสมอเลยนะคะว่าเวลาทาสีเนี่ยเราจะทำยังไงให้เรียบเนียนนะคะ อย่างเช่นนะคะ เราจะเริ่มจากสองในสามหน้าเล็บค่ะ ไล่จากทิศทางใดทิศทางหนึ่งมานะคะ จากนั้นนะคะ กระดกเล็บลูกค้าเก็บปลายทุกครั้งนะคะ และทาเต็มในรอบสุดท้ายนะคะ สองในสามหน้าเล็บเก็บปลายและทาเต็มในรอบสุดท้ายนะคะ ไล่จากทิศทางใดทิศทางหนึ่งมาเลยนะคะ วิธีนี้จะทำให้สีเรียบเนียนเสมอกันนะคะ เราจะซูมให้ดูใกล้ๆเห็นไหมคะ เขาจะมีความเหลือบเป็นมุกอมส้มนะคะ จากนั้นให้เราอบในเครื่องอบ แอล อี ดี นะคะ ให้ได้ สามสิบ วินาทีนะคะ มาตรฐานของการอบสีเจลของเราอยู่ที่ สามสิบ วินาทีนะคะ หากเป็นสีระดับที่หนึ่งนะคะ ระดับสองนะคะ ก็จะอบอยู่ที่ สามสิบ วินาทีนะคะ ส่วนสีระดับสามที่มีความหนาแน่นมากๆ หรือว่าตัว liner หรือ base หรือว่า top ของเราจะอบอยู่ที่ หกสิบ วินาทีนะคะ เราได้นะคะสีพื้นแล้วนะคะ หนึ่งรอบ พื้นเราจะทาแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เราทาเสร็จแล้วนะคะ ต้องนำออกมาเช็ดนะคะ เพราะว่าตัว โซพุงคอลเลกชันแรกเนี่ย มันจะเป็นลักษณะก็คือเป็นมุกละเอียดนะคะ เผื่อบางครั้งเราอาจแบบอบไม่แห้งสนิทเงี้ย มันอาจจะมีผงติดอยู่บนหน้าเล็บนะคะ เวลาเราตกแต่งลวดลายหรือว่าทา top เนี่ย อาจจะแบบไปเลอะบนปลายขนแปรงทำให้สีหรือว่า top ของเราเสียหายได้นะคะ เราก็ ใช้สำลีไร้ขนนะคะ เช็ดก่อนนะคะ ทุกครั้งก่อนที่เราจะตกแต่ง ลายต่างๆนะคะ หรือว่าเราจะทา top นะคะ หลังจากนั้นนะคะครูก็จะทาทับด้วยนะคะ เอส พี สิบเจ็ด นะคะ เป็น glitter ที่อย่างที่บอกค่ะ จะเป็นเนื้อใสแต่ว่าจะมีความเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดใหญ่นะคะ เพื่อทำให้ลวดลายของเรามีมิติมากขึ้นค่ะ นี่นะคะ เขาจะเป็นเหลือบชมพูเขียวนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สองในสามหน้าเล็บนะคะ เก็บปลายนะคะ และทาเต็มในรอบสุดท้ายค่ะ เสียงชัดไหมคะ นะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อบในเครื่องอบ แอล อี ดี ให้ได้ สามสิบ วินาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัว Miracle Film ที่อยู่ข้างในนี้นะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะเราจะมีการติด Miracle Film เข้าไปด้วยนะคะ อันนี้ของเราเรียกว่า Miracle Film นะคะ แต่มันจะมีความแตกต่างจากฟอยล์ทั่วๆไปที่เราเห็นนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ เวลาเราจะใช้งานแค่ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ เราใช้ในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากนะคะ เราก็จะออกมานิดเดียวค่ะ นะคะ เราก็ตัดออกมาเลย ตัวเนื้อฟิล์มของเราสังเกตได้ง่ายมากๆนะคะ เราลองพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เราจะเห็นว่าด้านนี้มันจะเป็นด้านที่มันจะเป็นด้านๆนะคะ อีกด้านหนึ่งเขาจะมีความเงาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมนะคะ เพื่อจะเอามาตกแต่งนะคะ แต่ว่าครูจะมีเทคนิคค่ะ ก็คือจะใช้ตัว top level หนึ่งนะคะ top level หนึ่งเนี่ยเป็นชนิดที่มีความบางค่ะนะคะ แล้วก็เป็น top ที่ไม่ต้องเช็ดด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการขัดผง mirror หรือว่าติดสติกเกอร์ต่างๆนะคะ แล้วก็เรายังเอามาทาบนฟิล์มที่เรา กำลังจะทำลวดลายนี้ได้ด้วยนะคะ เพื่อเราจะลอกออกมานะคะ แล้วก็เอาออกมาตัดนะคะ ทาลงไปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นอีกเทคนิคนะคะสำหรับการติด Miracle Film เพื่อตกแต่งลวดลายนะคะ เวลาเราตัดออกมาแล้วเนี่ยเขาจะมีความยืดหยุ่นค่ะ และเวลาติดเนี่ยเขาจะไม่กระดกขึ้นมานะคะ เขาจะมีความเรียบเนียนลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ทาบางๆไม่หนามากนะคะ จากนั้นให้นำไปอบในเครื่องอบนะคะ แอล อี ดี ให้ได้ หกสิบ วินาทีค่ะ หากที่ร้านของคุณลูกค้าเป็นเครื่องอบ แอล อี ดี หรือว่า ยู วี ก็คือต้องเบิ้ลหนึ่งเท่านะคะ เพื่อให้เขาแห้งสนิทนะคะ อันนี้จะเป็น top ตัวใหม่ของเรานะคะ เรียกว่าเลเวลหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลเวลสองนะคะ มีความแตกต่างกันคือเนื้อของเขานะคะ ตัวเลเวลหนึ่งเนี่ยมีความบางกว่านะคะ ส่วนเลเวลสองอ่ะจะมีลักษณะมีความหนาขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวเลเวลหนึ่งนะอย่างที่บอกค่ะเหมาะสำหรับการขัดผง mirror หรือว่าติดสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ส่วนเลเวลสองนะคะ จะทาบนสีก็ได้นะคะเก็บงานตกแต่งต่างๆที่เป็นสติกเกอร์หรือว่า glitter ที่เป็นเม็ดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็ได้ก็คือใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ดีอย่างนึงคือเป็น top ชนิดที่ไม่ต้องเช็ดด้วยนะคะ เหมาะสำหรับช่างที่แบบไม่ชอบการเช็ดไม่ชอบความหนืดนะคะ เราก็จะใช้ top ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกค่ะทาง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะคืนตัวดีเยี่ยมนะคะ และยังไม่ร้อนหน้าเล็บคุณลูกค้าด้วยค่ะ อ่าเราก็ได้เนื้อฟิล์มของเราแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อย่างที่บอกเขาแห้งเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาเขาออกมาค่ะ นี่นะ แกะเขาออกมาแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆสะกิดออกมา นี่ เราก็ได้แผ่นฟิล์มที่เราต้องการ เห็นไหมคะ นี่เลย จะให้ทุกคนดูนะคะว่าพอเราแกะออกมาแล้วเขาจะมีความเงามากๆ เห็นไหมคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นดีมากนะคะ จากนั้นให้เรามาตัดค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองตัดออกมานะ นี่นะคะ ตัดเป็นเส้นที่เราต้องการนะคะ จะเป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่นะคะ อันนี้ตามความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แล้วก็แนะนำนิดนึงนะคะ เวลาทาตัว top เนี่ยพยายามทาให้บางอย่าทาหนาจนเกินไปนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยไอตัวฟิล์มที่เราลอกออกมาก็จะมีความหนาตามเนื้อ top ที่เราทาลงไปด้วยนะคะ ตัดออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นเส้นๆนะคะ เส้นเล็กเส้นใหญ่อยู่ที่คุณลูกค้าตัดออกมานะคะ สมมุติว่าทำหลายเล็บก็ตัดเอาไว้เผื่อได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าตัดออกมาแล้วมันเหลือก็ลองหากระปุกอะค่ะเล็กๆเก็บไว้ได้นะคะ เรายังเอาอ่าไว้ใช้ต่อได้นะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ เสียดาย เห็นไหมคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตัว Miracle Film กันนะคะ โดยการทา top ค่ะ คุณจะใช้ตัว top หนืดนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ให้ทาตัว top ตัวนี้บางๆ ไม่หนามากนะคะ ตัวนี้เป็น top ชนิดที่ต้องเช็ดนะคะ ซึ่ง GellyFit ของเรามีอยู่แล้วดั้งเดิมนะคะ จะเป็น top สำหรับการทาบนสีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น top ชนิดที่ต้องเช็ดอย่างที่บอกค่ะ ก็มีความยืดหยุ่นนะคะ ที่ทาตัวนี้เนี่ยเพราะว่าการทาสีทา base ทา top ต่างๆ ถ้ามันไม่มีความหนืดเวลาเราจะต่อยอดชั้นต่างๆขึ้นไปเนี่ย หรือว่า layer ต่างๆขึ้นไปเนี่ย ถ้ามันไม่มีความหนืดที่จะต้องเชื่อมกันมันจะทำให้ตัวสีนะคะ สามารถหลุดลอกได้ออกมาเป็นแผ่นๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ครูจะทา top ที่ต้องเช็ด แล้วก็จะเก็บงานด้วย top ที่ไม่ต้องเช็ดอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นให้เราใช้ฟิล์มนะคะ อันนี้คือเราไม่ไม่อบเลยนะคะ ใช้ตัวเนื้อฟิล์มของเราแปะลงไปนะคะ เดี๋ยวซูมไปใกล้ๆนะคะ ฟิล์มที่เราตัดเอาไว้นะคะ นี่นะคะ เวลาเราตัดฟิล์มออกมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นด้านที่เราจะต้องอตกแต่งลงไปนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความโค้งนะคะ ความโค้งนะคะ เราใช้ด้านโค้งของเขาลงไปนะคะ ติดเป็นแนวทะแยงก็ได้หรือว่าแนวตรงก็ได้นะคะ อันนี้เรียงเข้าไปได้เลยนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ มากน้อยเอาใส่เข้าไปได้เลย นี่นะคะ เรียงลงไปได้เลยนะคะ เวลาทำบนเล็บลูกค้าก็สามารถทำทีเดียวนะคะ สมมุติลูกค้าทำสามนิ้วก็ทำทีเดียวได้เลยนะคะ สามนิ้วแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยอบทีเดียวเลยนะคะ ค่อยๆตกแต่ง อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ประมาณนี้นะคะ มันสามารถขยับได้นะคะทุกคน โอเค อ่า ทีนี้เดี๋ยวคุณจะลองเอียงด้านข้างให้ดูนะคะ จะให้ดูว่าตัวเนื้อฟิล์มเห็นไหมคะ เขาจะไม่มีการกระดกขึ้นมาเลย อย่างที่บอกค่ะ การใช้ top ในการลอกตัว Miracle Film ออกมาจะมีข้อดีก็คือเขาจะมีความยืดหยุ่น แล้วก็ค่อนข้างที่จะติดง่ายค่ะ เอาง่ายๆคือเขาจะไม่แข็งตัวนะคะ มันจะทำให้การติดตัวฟิล์มได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของเรานะคะ อบในเครื่องอบนะคะ แอล อี ดี ให้ได้ หกสิบ วินาทีก็คือให้เขาแห้งสนิทนะคะ แล้วเราจะมา top ด้วยตัว top level สองนะคะ อย่างที่บอกเลเวลสองมีความหนากว่าตัวเลเวลหนึ่งนะคะ top แต่ละตัวเนี่ยนะคะ มีวิธีการใช้งานที่มีความแตกต่างกันนะคะ base ก็เหมือนกันนะคะ ก็มีวิธีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ทาง GellyFit Thailand ของเราก็ได้ลงใน ในคลิปต่างๆนะคะ หรือว่าในช่อง YouTube นะคะ คุณลูกค้าสามารถติดตามได้นะคะ เข้าไปกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าเรามีคลิปแนะนำตลอดเวลาว่าเรามีการทา top ทา base ยังไงนะคะ ลักษณะตัว base หรือว่า top เป็นแบบไหนนะคะ เพื่อการใช้งานให้ถูกวิธี แล้วก็การทำให้สีของเราติดทนนานความเงางามด้วยนะคะ อืม เราก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะเก็บงานด้วย top level สองนะคะ อย่างที่บอกตัวนี้เนี่ยทาแล้วก็คือเราจะไม่ต้องมาเช็ดเขาแล้วนะคะ เราต้องการให้เขาแห้งสนิทค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งลวดลายที่เป็นลายเอ่อเปลือกหอยด้านบนนะคะ ที่เป็นนูนๆขึ้นมานะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ วิธีการทา top นะคะ สองในสามหน้าเล็บนะคะ เก็บปลายนะคะ และทาเต็มในรอบสุดท้ายนะคะ ตั้งแต่โคนจรดปลายค่ะ ไล่จากทิศทางใดทิศทางมือทิศทางหนึ่งมาเลยนะคะ แล้วก็อย่ากดขนแปรงนะคะ การกดขนแปรงก็เกิดเป็นลายลายเส้นขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะ เวลาทาก็คือน้ำหนักมือเบาๆนะคะ องศาพู่กันอยู่ที่ สี่สิบห้า องศานะคะ อบในเครื่องอบ แอล อี ดี ให้ได้ หกสิบ วินาทีให้แห้งสนิทเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาตกแต่งนะคะ ตัวลายเส้นที่เป็น mermaid ที่อยู่ด้านบนนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เราจะใช้ตัว Finish Gel นะคะ จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยนะคะ ของเราจะเป็นตัวสำหรับติด Accessory จริงๆของเขามี สาม ตัวด้วยกันนะคะ แต่ว่ามันยังเอามาทำงานอาร์ตได้นะคะ อย่างเช่นตัวนี้เหมาะสำหรับการติด Accessory ต่างๆนะคะ ที่เป็นกลุ่มตุดแบนแล้วก็ตุดแหลมนะคะ อ่า ตัวนี้ก็คือ Fix Gel สำหรับการแต่งฐานก่อนนะคะ แล้วก็ Fill In นะคะ สำหรับเก็บงานที่อยู่ด้านในนะคะ เพื่อไม่ให้หลุดได้ง่ายนะคะ นี่เขาจะเป็นขนแปรงแบบนี้นะคะ เป็นเจลใสๆนะคะ การที่เขาทำขนแปรงแบบนี้เพื่อการใช้งานที่ง่ายขึ้นนะคะ สำหรับช่างนะคะ แล้วก็เก็บงานด้วยตัว Finish Gel นะคะ ส่วนตัว Finish Gel เนี่ยคือเขาจะมีความใสมากๆนะคะ เวลาเราลงกับพวกที่เป็น เวลาเราติด accessory ต่างๆนะคะ เขาจะไม่ไปกบเหลี่ยมเพชรนะคะ เพชรของเรายังมีความเงางามอยู่นะคะ เพราะว่าเขามีความใสมากๆนะคะ อันนี้เขาก็แห้งสนิทแล้วนะคะ เราสามารถจับได้เลยเห็นไหมคะ จากนั้นเราจะมาทำตัวเปลือกหอยกันนะคะ ที่เป็นนูนๆตรงนี้นะคะ เทคนิคไม่ยากเลยค่ะ เราจะใช้ตัว Finish Gel ตัวนี้นะคะ Finish Gel ตัวนี้ก็เหมือน top ที่เราทาแล้วไม่ต้องเอ่อ ไม่ต้องเช็ดก็คือเวลาอบแล้วเขาก็จะแห้งเลยนะคะ เทคนิคก็คือพยายามตักเจลออกมาให้ได้เป็นรูปหยดน้ำที่ปลายแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยเส้นกลางก่อนเลยอันดับแรกนะคะ ลากขึ้นนะคะ กางเล็บแบบนี้โดยการตั้งผู้กันนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ จากนั้นห้ามกดปลายขนแปรงเด็ดขาดนะคะ ขนแปรงลอยๆ ให้น้ำหนักมือลอยๆนะคะ ค่อยๆลากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะเอียงให้ดูนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆลากขึ้นนะคะ อย่าทำเส้นใกล้กันเกินไปนะคะ เผื่อบางทีเราอาจจะพลาดนะคะ นี่นะคะ เราจะเห็นว่ามันขึ้นนูนแบบนี้นะคะ สามารถทำทีเดียวจนเสร็จแล้วค่อยอบได้เลยนะคะ ลากไปเลยนะคะ ถ้าทุกคนไม่ถนัดนะคะ สามารถ เราสามารถตั้งมือลูกค้าขึ้นแล้วก็ลากก็ได้ เผื่อไม่ถนัดนะคะ อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวจะเอียงให้ดูค่ะ นี่นะคะ รอบแรกเราก็เห็นว่ามันเริ่มนูนแล้วนะคะ การทำลาย mermaid นะคะ หรือว่าเปลือกหอยเนี่ย เราจะทำทั้งหมด สองถึงสาม รอบนะคะ ให้เราดูว่า เอ๊ะ เราลงรอบสองแล้วมันขึ้นนูนหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้ามันยังไม่นูนพอเราสามารถเติมในรอบที่สามหรือว่าสี่ได้เลยนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถเติมให้มันนูนจนกว่าเราจะพอใจเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำอีกหนึ่งรอบให้มันนูนขึ้นอีกนะคะ อ่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เริ่มจากเส้นกลางค่ะ เราเริ่มจาก อ่า ตรงไหนให้เราเริ่มจากตรงนั้นเลยนะคะ เริ่มจากกลางนะคะ ด้านข้างนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีความเหลือบของตัวสีโซพุง แล้วก็ อ่า โซพุงคอลเลกชันหนึ่งกับสามนะคะ ที่มีความเป็นมุก แล้วก็เป็นมิติของความเป็นแบบเม็ดใสๆนะคะ เหมือนน้ำแข็งเวลาลงเจลใสๆลงไปเนี่ย เขาจะให้ความสวยมากๆนะคะ นี่เห็นไหมคะ นะคะ จากนั้นให้เราอบในเครื่องอบ แอล อี ดี นะคะ หกสิบ วินาทีค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถตกแต่งมุกหรือว่าถ้าเรามีดาวมีหอยนะคะ ต่างๆก็สามารถตกแต่งเข้าไปได้นะคะ ลายนี้ไม่ยากเลยเห็นไหมคะ เพราะว่าอบปุ๊บก็คือแห้งสนิทเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หรือถ้าทุกคนอยากได้ mermaid เปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีฟ้า เราก็สามารถใช้สีฟ้าทับด้วยโซพุงนะคะ โซพุงที่เป็น คอลเลกชันหนึ่ง ที่เป็น เอส พี ศูนย์หนึ่ง หรือว่า ศูนย์สอง ก็จะได้เหลือบเป็นมุกๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นมุกอย่างนี้เลยนะคะ